นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ ศุกร์ 21 กรกฎาคม 2566 นะครับ ผมตู่สุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณหนุ่ยสุตาครับ
วันนี้จับตาทิศทางการลงทุนนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนักลงทุนเริ่มมีแรงขายลดความเสี่ยงออกมาเรื่องของการเมืองในประเทศของเราที่ยังคงไม่แน่นอนนะ
โดยเฉพาะต่างชาติที่ขายออกมานะครับ ภาพของตลาดวันนี้จะเป็นยังไงต่อ เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวสำคัญโดยเฉพาะจากทางก้าวไกล 11 โมง รอดูท่าทีของทางก้าวไกลอยู่นะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ชม Facebook Live ก็มาคุยกันกับนาทีลงทุนครับ เราแชร์ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมหุ้นไทยเมื่อวานนี้ลงไป 15.46 จุดนะครับ หลังจากสถานการณ์การเมืองไม่แน่นอน แล้วคนก็ทักท้วงกันเยอะเรื่องของ ญัตติที่ก่อนหน้านี้มีการโหวตกันลงกันในสภาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการตั้งคำถามว่ามีโอกาสที่คุณพิธาจะถูกเสนอชื่อซ้ำได้หรือไม่อย่างไร ในขณะที่ฝั่งของหุ้นเองนักลงทุนเทขายหุ้นเมื่อวานเกือบทุกกลุ่มนะครับ ส่วนสหรัฐนะฮะต้องรอประเด็นสำคัญโดยเฉพาะเฟดนะครับ 25-26 กรกฎาคมนี้ส่วนใหญ่ให้น้ำหนักไปว่าเฟดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ไปสู่ระดับ 5.25 ไปจนถึง 5.50% ประเมินน่าจะเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของปีนี้นะครับ ส่วนตัวเลขที่มีผลกับตลาดนะฮะก็คือผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกลดลง 9,000 ราย ไปสู่ระดับ 228,000 รายนะครับในสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นระดับต่ำที่สุดในรอบ 2 เดือน แล้วก็ต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์นะฮะส่วนเรื่องการเมืองไทยอย่างที่บอกไปเดี๋ยว 11 โมงวันนี้ครับจับตาการแถลงของทางก้าวไกลขณะที่คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะฮะก็บอกพร้อมรับมติของเพื่อไทยถ้ามีการเสนอโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีรอดูความเคลื่อนไหววันนี้กันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งปัจจัยการเมืองในประเทศนี้เองนะคะ ก็ทำให้ต่างชาติเนี่ยเริ่มเรียกว่ามีการขายสุทธิอีกครั้งหนึ่งจากตลาดหุ้นเรานะคะ มีการประเมินจากศูนย์วิจัย TTB ค่ะ บอกว่า 3 ปัจจัยที่ทำให้เม็ดเงินต่างชาติไหลออกไม่หยุดจากตลาดหุ้นบ้านเรา ก็เพราะว่าหุ้นไทยแพง ผลตอบแทนต่ำ ไร้เสน่ห์และเสถียรภาพทางการเมืองต่ำเป็นเวลานานนะคะ แต่มองว่าครึ่งหลังของปีนี้ดัชนีมีโอกาสฟื้นตัวได้ เนื่องจากตลาดรับรู้ความเสี่ยงไปแล้วปัจจัยที่จะช่วยดันดัชนีคือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล และความชัดเจนในนโยบายเศรษฐกิจนะคะ และรวมถึงการตั้งงบประมาณปี 67 ด้วยนะคะ จะช่วยดึงฟันฟลอต่างชาติกลับเข้ามา ส่วนครึ่งแรกของปีนี้ค่ะ ฟันฟลอต่างชาติไหลออกสุทธิจากตลาดหุ้นไทยไปแล้ว 107,000 ล้านบาทนะคะ กดให้ดัชนีร่วงต่ำสุดในรอบ 2 ปี ขณะที่มูลค่าการซื้อขายเบาบางเหลืออยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นล้านบาทต่อวัน รายย่อยที่เคยซื้อสวนต่างชาติก็ขายออกนะคะ ลดลงมากในรอบ 6 เดือนของปีนี้ ส่วนจำนวนบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์เหลือเพียงเดือนละ 980,000 บัญชี จากที่สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 1,300,000 บัญชีค่ะ ซึ่งแม้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลเรายังรอความชัดเจนอยู่ แต่ว่าการดูแลเศรษฐกิจของหน่วยงานต่างๆ ยังคงเดินหน้าต่อนะคะ ทางบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.เปิดเผยว่า 6 เดือนแรกของปีนี้ บสย.ค้ำประกันสินเชื่อเติมสภาพคล่องทางการเงินต่อยอดธุรกิจ SME ด้วยการแก้หนี้ปรับปรุงโครงสร้างหนี้กระตุ้นเศรษฐกิจและค้ำประกันสินเชื่อ อนุมัติวงเงินไป 67,987 ล้านบาท เติมสภาพคล่องสินเชื่อไปกว่า 51,000 รายค่ะ และสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกว่า 280,000 ล้านบาท รวมถึงสามารถรักษาการจ้างงานรวมกว่า 493,000 ตำแหน่ง ส่วนในครึ่งปีหลังนะคะ จะเร่งเดินเครื่อง 3 เร่งด้วยกัน คือเร่งค้ำเร่งพัฒนาและเร่งยกระดับ เพื่อขับเคลื่อนดิจิทัลเทคโนโลยีนะคะ เชื่อมดิจิทัลแพลตฟอร์มไปสู่เป้าหมาย SME Gateway ค่ะ ดูความเคลื่อนไหวด้านการท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะ ทางสมาพันธ์สมาคมท่องเที่ยวไทย หรือเฟตต้าบอกว่าภาคเอกชนต้องการเห็นการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด เพื่อจะเข้ามากระตุ้นภาคการท่องเที่ยวอย่างเช่น การยกเว้นค่าธรรมเนียมการขอวีซ่าแก่นักท่องเที่ยวจีนนะคะ เบื้องต้นเนี่ย3 เดือน เพราะว่าตอนนี้ประเทศอื่นเขาก็ทำตลาดช่วงชิงนักท่องเที่ยวจีนแข่งกับเราแล้ว อย่างมาเลเซียค่ะ ขอวีซ่าง่ายกว่า ใช้เวลาแค่ 1-3 วันก็เสร็จแล้ว ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 200 หยวนต่อครั้งนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลให้ส่วนหนึ่งเนี่ยนักท่องเที่ยวกรุ๊ปทัวร์จีน เปลี่ยนใจจากไทยของเราไปมาเลแทนนั่นเองค่ะ ส่วนช่วงนี้เราไปดูสรุปความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นรอบโลกกันหน่อยใน Market Update ค่ะ
Market Update นะครับเช็คฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้กันเลยนะครับฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยถือว่าบวกได้ต่อเนื่องบวกมา 9 วันทำการติดนะครับก็ถือว่าเป็นการทำสถิติขาขึ้นยาวนานที่สุดในรอบ 6 ปี หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐออกมานะฮะต่ำกว่าคาดโดยเฉพาะตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานนะครับดาวโจนส์บวกขึ้นมา 163.97 จุดครับ S&P 500 ย่อลงไป 30.85 จุด แต่ว่า NASDAQ ลงแรงนะครับ ลงไป 294.71 จุด NASDAQ ที่ปรับตัวลงแรงเป็นเพราะผิดหวังผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน หลายตัวนะครับ อย่างทางบริษัทจดทะเบียนทาง Tesla เองเนี่ยนะฮะ หุ้นร่วงไป 9.74% ครับอีลอน มัสก์ CEO ของ Tesla ยอมรับว่าการผลิตรถยนต์ของ Tesla ชะลอลงไตรมาส 3 เพราะว่ามีการปิดปรับปรุงโรงงานหลายแห่งในฤดูร้อนครับ ส่วนหุ้น Netflix รายได้ก็ต่ำกว่าที่คาดนะครับ ขณะที่ฝั่งของยุโรปกันบ้างครับ เช็คตลาดยุโรปนะครับทั้งฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนนะครับบวกขึ้นมา 57.85 จุด DAX เยอรมนีบวกขึ้นมาได้ 95.29 จุด ขณะที่ CAC 40 ฝรั่งเศสบวกมาเกือบๆ 58 จุดด้วยกัน ภาพของตลาดยุโรปเป็นภาพของการปรับตัวในทิศทางที่เพิ่มขึ้นนะครับ หลักๆเนี่ยถ้าดูโดยรวมแล้วแรงหนุนมาจากหุ้นกลุ่มเหมืองแร่ กลุ่มแบงก์แล้วก็กลุ่ม healthcare นะครับ ตลาดหุ้นยุโรปถือว่าปิดบวกสูงสุดในรอบเกือบ 1 เดือนเลยนะฮะ แต่ว่าหุ้นกลุ่มที่ถูกเทขายอย่างหนักครับ หุ้นกลุ่มชิปครับถูกเทขายอย่างหนักหลังจากบริษัทชิปของไต้หวันเปิดเผย การคาดการณ์ยอดขายที่ซบเซาทีนี้นักลงทุนยังคงลุ้นว่าสัปดาห์หน้า ECB จะมีมติเรื่องของดอกเบี้ยยังไง ตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักไปที่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะครับ ไปเช็คราคาน้ำมันกันเลยนะครับ ฝั่งน้ำมันตลาดโลกก็ผันผวนนะครับ ปรากฏปรับตัวขึ้นมาเมื่อวานนะฮะ WTI บวกขึ้นมา 28 เซนต์ Brent บวกขึ้นมา 18 เซนต์ฝั่งดูไบตามมานะครับ บวกขึ้นมาเพียง 9 เซนต์เท่านั้นเอง ภาพของตลาดน้ำมันครับ แรงหนุนจากสต็อกน้ำมันของสหรัฐที่ประกาศออกมา ปรับตัวลงในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมทั้งมีรายงานว่าจีนนำเข้าน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนมิถุนายนนะครับ ไปเช็คราคาทองกันหน่อยครับ ฝั่งของ COMEX ปรับตัวย่อลงไปนะครับ9เหรียญกับอีก 90 เซนต์ต่อออนซ์นะครับ อยู่ที่ 1,970 นะฮะ ขณะที่ปัจจัยหลักๆของฝั่งทองคำความผันผวนในเรื่องของค่าเงินนี่แหละครับ การแข็งค่าของดอลลาร์ แล้วไหนจากการพุ่งขึ้นของอัตรา bond yield ของสหรัฐ เป็นปัจจัยที่ฉุดตลาดฝั่งของทองคำนะครับ ยังต้องลุ้นสัปดาห์หน้าว่าเฟด จะมีท่าทีอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนทองไทยครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ถือว่าผันผวนตามค่าเงินบาทนะฮะ เมื่อวานนี้มีการปรับตัวถึง 4 ครั้ง เช้าวันนี้ล่าสุดประกาศออกมาบวกมา 50 บาทต่อบาททองคำนะครับ ทองคำแท่งขายออกที่บาทละ 31,950 บาท ทองรูปพรรณ 32,450 บาทต่อบาททองคำส่วนค่าเงินบาทเปิดตลาดมาเช้านี้ถือว่าอ่อนค่าลงจากระดับวันก่อนหน้านะครับ เปิดมา 34 บาท 20 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทางกรุงไทยชี้ว่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าจากความเสี่ยง แล้วก็การรายงานข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาดีกว่าคาด ยังต้องรอติดตามนะครับ ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียน ติดตามสถานการณ์การเมืองไทยหลังจากล่าสุดเนี่ยต่างชาติ เริ่มขายออกมาขายทำอะไรออกมาโดยเฉพาะในหุ้นไทยนะครับยังคงต้องจับตาต่อให้กรอบการเคลื่อนไหวเงินบาทวันนี้ครับ 34 บาทถ้วนไปจนถึง 34 บาท 30 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทีนี้ไปเช็คหุ้นเอเชียกันบ้างครับนิกเกอิช่วงเช้านี้ครับอยู่ในกรอบนะครับย่อลงไป 72.60 จุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไป 0.22% นะครับเช่นเดียวกับฝั่งของเกาหลีใต้นะฮะเกาหลีใต้เนี่ยก็ปรับตัวย่อลงไปเหมือนกันแต่โดยรวมของเอเชียเนี่ยจะเป็นในทิศทางเชิงบวกนะครับหลักๆฝั่งของญี่ปุ่นเองประกาศออกมาก็คือตัวเลข CPI ปรับตัว 3.3% อันนี้ in line ตามที่ตลาดคาดนะครับแต่ว่าเกาหลีใต้เองเนี่ยนะฮะก็มีดัชนี PPI ออกมาเหมือนกันนะครับลดลงนะฮะลดลงเป็นครั้งแรกในรอบพฤศจิกายนปี 63 ภาพแบบนี้ก็เลยทำให้2ตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้สดใสแต่ว่าภาพของจีนเองมีปัจจัยครับปัจจัยที่ธนาคารกลางจีนมีมติคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีหรือว่า LPR ประเภทที่1อยู่ระดับ 3.55% นะฮะส่วน LPR ประเภท 5 ปีอยู่ที่ 4.20% อันนี้ก็สอดคล้องกับที่วิเคราะห์คาดการไว้ส่วนใหญ่แต่ก็ทำให้ภาพของตลาดโดยเฉพาะฝั่งของเซี่ยงไฮ้ ฮั่งเสงเนี่ยฮั่งเสงบวกได้แรงเลย 1% กว่านะครับทีนี้คุณผู้ชมดูปัจจัยบวกลบวันนี้กันบ้างครับเราให้น้ำหนักไปที่ฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐที่บวก 9 วันติดแล้วนะครับขานรับผลประกอบการของบริษัทขนาดใหญ่ขณะที่น้ำมันครับบวกได้ต่อรับสต็อกน้ำมันของสหรัฐที่ปรับตัวลงแล้วก็ยังมีดีมานของจีนทองคำที่ลงด้วยแล้วก็พาณิชย์ที่เปิดเผยเรื่องของการตั้งธุรกิจใหม่สูงสุดในรอบ 10 ปีในครึ่งปีแรกของปี 66 นี้นะครับ ส่วนปัจจัยลบครับ ทองคำที่ปรับตัวลงไหนจากสถานการณ์การเมืองที่ไม่แน่นอนแล้วก็ เรื่องของภัยแล้งด้วยนะฮะเอลนีโญอาจจะทำให้ภาคการเกษตรเสียหายหลัก 48,000 ล้านเลยนะครับ คุณผู้ชมให้เห็นปัจจัยบวกลบกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าย้อนดูเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยถูกกดดันจากปัจจัยในประเทศด้วยนะครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ย่อลงไป 15.46 จุดนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไป 1% นิดๆนะฮะมูลค่าการซื้อขาย 45,000 กว่าล้านครับดูรายกลุ่มจะเห็นได้ชัดว่าต่างชาติขายสุทธิออกมา 1,700 ล้านนะครับและเป็นรายย่อยที่เข้าไปช้อนซื้อนะฮะส่วน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับมีการเทขายกลุ่ม Big Cap อย่างกลุ่มแบงก์ออกมา K-Bank มาเป็นอันดับ1แต่เป็นการปรับตัวย่อลงไป1บาทนะครับ AOT ย่อลงไปบาท25 สตางค์ BBL PTTGC ย่อลงไป2บาทส่วนปตท.ย่อลงไป50 สตางค์นี่คือภาพของตลาดเมื่อวานนี้ครับ
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญในช่วงบ่ายที่ต้องติดตามนะคะ นั่นคือทางแบงก์ชาติค่ะว่าจะแถลงการเตรียมออกมาตรการ แก้ไขหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนนะคะหนี้เรื้อรัง กู้หนี้หมุนเวียนมาโปะหนี้เก่าค่ะ โดยหนี้ครัวเรือนไทยในไตรมาส 1ที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ 90.6% ต่อ GDP ส่วนทางธนาคารออมสินเองค่ะ เตรียมยื่นขออนุญาตแบงก์ชาติเพื่อประกอบธุรกิจนอนแบงก์คาดว่าจะเปิดให้บริการมีนาคมปีหน้า โดยปล่อยกู้ให้กับรายย่อยทั้งระดับรากหญ้า ผ่านสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เพื่อดึงดอกเบี้ยเงินกู้ในระบบให้ลดลงร้อยละ 3-5 นะคะ ก็ถือว่าการเน้นในครั้งนี้นะคะ จะเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นรายย่อยทั่วไป คือพอปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เหลือร้อยละ 20 ค่ะในช่วงแรกเนี่ยเน้นกลุ่มเป้าหมาย 2-3 แสนรายด้วยกัน ส่วนแบงก์ต่างๆทยอยประกาศผลการดำเนินงานไตรมาส 2 ออกมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ มีการเปรียบเทียบกับ year on year เนี่ยนะคะ ถือว่ากำไรเติบโตค่ะ อย่างแบงก์กรุงเทพค่ะ ถือว่าโดดเด่นเลยนะคะ ในไตรมาส 2 ปีนี้กำไรสูงถึง 62% เหตุผลหลักคือมาจากรายได้ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะคะ สอดคล้องกับสภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น นี่ค่ะ รายแบงค์นะคะที่ประกาศออกมาแล้วนะคะ TTB เองนะคะก็ขึ้นมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว รวมถึง BBL ก็กำไรนะคะ year on year 62% เลยนะคะ ที่เติบโตขึ้นนะ ส่วนใหญ่ก็คือออกมาดีนะคะ
ทีนี้กลุ่มแบงก์ยังคงน่าสนใจหรือเปล่าท่ามกลางปัจจัยทางการเมืองนะครับวันนี้คุยกันต่อกับทางคุณชัยยศจีวางกูลครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.กรุงศรีคุยกันนะครับสวัสดีครับคุณชัยยศครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ
ครับคุณชัยยศครับภาพของดัชนีหุ้นไทยเองที่ปรับตัวลงจากความกังวลไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวต้องรอช็อตต่อไปวันที่ 27 กรกฎาคมแต่ก่อนจะถึงสัปดาห์หน้านะภาพของตลาดเราประเมินทิศทางวันนี้ยังไงบ้างครับ
ครับผมก็วันนี้เรามองภาพของตัว SET Index น่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัว
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าตัวปัจจัยอะไรใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับประกอบกับในเรื่องของความไม่แน่นอนทางการ
คุณชัยยศครับ สัญญาณน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวทีม
เมืองก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยยังมีอีก2การประชุมสำคัญนะครับก็คือเฟดแล้วก็
ครับ
ECB นะครับซึ่งตรงนี้มองว่าน่าจะมีการขยับขึ้นดอกเบี้ยอีกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ตัว
ค่ะ
Fund Flow เนี่ยมีภาพของการชะลอตัวนะฮะครับ
ครับ
นี่เป็นภาพรวมของฟันโฟลค่ะ
คือตัว Fund Flow เนี่ยจะชะลอตัวนะฮะแล้วก็น่าจะกดดันให้ ตัว SET Index เนี่ยมีภาพของการแกว่งตัวนะครับ
ครับครับทีนี้กลุ่มแบงค์ครับที่ทยอยประกาศผลประกอบการออกมามุมมองของหุ้นกลุ่มแบงค์เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้นะครับว่างบ
ครับ
Q2 น่าจะออกมาดีนะครับแล้วก็ยังต่อเนื่องไปถึง Q3 นะฮะว่าในส่วนของตัวกลุ่มแบงค์เนี่ยน่าจะยังทรงตัวในระดับสูงได้ในส่วนของงบการเงินเขานะครับเพราะว่าเรื่องของการตั้งสำรองที่ลดลงนะครับเรื่องของตัว รายได้ที่เป็นตัวดอกเบี้ยนะที่ได้ประโยชน์จากตัวดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ยน่าจะยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมุมมองส่วนของกลุ่มแบงค์เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ
ค่ะ
ครับครับวันนี้ขอคุณแนะนำวันนี้ด้วยครับคุณชัยยศครับ
ครับผมก็วันนี้เราแนะนำเป็นหุ้นที่เกี่ยว ลักษณะของงบ Q2 จะออกมาดีนะฮะก็ตัวแรกเลือกเป็นตัว Advance นะครับตรงนี้
ครับ
Q2 เรามองไว้ที่ประมาณ 7,000 ล้าน
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของตัวเงินปันผลครึ่งปีด้วยนะครับก็แนะนำซื้อตัวราคาพื้นฐานที่250นะครับแล้วก็อีกตัวนึงเป็นตัวคาราบาวนะครับเรามอง
อืม
Q2 อยู่ที่ประมาณ420นะฮะเติบโต Q1Q ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวต้นทุนที่ลดลงด้วยนะครับก็แนะนำซื้อนะฮะราคาพื้นฐานที่82 บาท
ครับวันนี้แนะนำเป็น Advance นะครับขอบคุณครับคุณชัยยศครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณชัยยศจีวางกูลจากทางบล.กรุงศรีแนะนำเป็น
สวัสดีค่ะ
Advance นะครับคุณผู้ชมครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้จัดสัมมนาที่น่าสนใจคือ Set Capital Market Research Forum ครั้งที่ 3/2566 2566 นะครับในหัวข้อ Capital Market Experience with Artificial Intelligence หรือว่าที่รู้จักกัน AI เนี่ยแหละนะฮะปัญญาประดิษฐ์เนี่ยแหละนะฮะมีผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายส่วนเข้าร่วมให้ความรู้นะครับรวมทั้งฟังผลวิจัย
ค่ะ
งานเสวนาทิศทาง พลังเทคโนโลยี AI ซึ่งงานประจำวันในอนาคตจะถูกทดแทนด้วย AI มากขึ้นนะครับเช่น งานตลาดทุน การแนะนำการลงทุน ซึ่งงานวิจัยได้ชี้ให้เห็นว่า AI จะเข้ามาช่วยตลาดทุนได้มากเพียงใดนะครับและหากเกิดข้อผิดพลาดใครจะเป็นผู้รับผิดชอบแม้ยังไม่มีคำตอบในวันนี้แต่ตลาดหลักทรัพย์ก็เตรียมพร้อมพัฒนาเครื่องมืออำนวยความสะดวกต่างๆอย่างต่อเนื่องครับ
ผมว่าอันนี้มันเป็นดีเบตสำคัญนะครับ เพราะว่า แน่นอนพอเครื่องมือมันมาแล้วเนี่ย งานมันก็ทำได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ งานทำได้หลากหลายและต่อยอดไปจากเดิมมากขึ้นคำถามคือถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของความผิดพลาดและความรับผิดชอบเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ ผมว่าสังคมคงต้องถกกันอีก
มากันที่กิจกรรมนะคะ Cafe Amazon Barista Championship ค่ะ ที่ Cafe Amazon จัดขึ้นเป็นปีที่ 7 แล้วค่ะ เฟ้นหาสุดยอดบาริสต้ามืออาชีพจากสาขาทั่วไทยแล้วก็สาขาต่างประเทศด้วย มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างคุณภาพทักษะ ความรู้ความสามารถรักษามาตรฐานการชงกาแฟอย่างถูกต้องนะคะ และยังเปิดโอกาสให้บาริสต้าได้รังสรรค์เมนูใหม่ ในแบบฉบับของตัวเอง โดยบาริสต้าจะต้องทดสอบการตั้งค่าอุปกรณ์ ชงเครื่องดื่มเมนูขายดีของคาเฟ่อเมซอนที่คัดเลือกให้โดยคณะกรรมการ และเมนู signature ค่ะ ที่ผู้เข้าแข่งขันคิดค้นขึ้นมาจากวัตถุดิบที่คาเฟ่อเมซอนกำหนดนะคะ ต้องนำเสนอถึงแรงบันดาลใจแล้วก็วิธีการดื่มด้วย ผู้เข้าแข่งขันรอบ final มี 10 คนด้วยกัน แชมป์ปีนี้ค่ะเป็นของสุดยอดบาริสต้าจากคาเฟ่อเมซอนสปป.ลาว สาขาวัดจันทร์นะคะ คาเฟ่อเมซอนภายใต้การดูแลของ OR ตอนนี้เติบโตกว่า 4,000 สาขา แล้วก็มีสาขาต่างประเทศเกือบ 400 แห่งใน 10 ประเทศด้วยนะคะ เดินหน้าไปพร้อมกับการสร้างโอกาสสนับสนุนสังคมชุมชนตามแนวคิดคาเฟ่อเมซอนกาแฟที่ดีต้องแฟร์กับคนทั้งโลกค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าไปดูความพร้อมในการรับมือเอลนีโญนะครับในการจัดการน้ำในภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะโซนตะวันออกว่าเป็นยังไงกันบ้างพักกันครู่เดียวครับ
ในช่วงนี้หลายพื้นที่มีฝนที่ตกหนักแล้วก็ลมแรงด้วยนะคะ
ครับ
ดังนั้นจึงมีความห่วงใยค่ะ จากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นะคะ ฝากไปยังประชาชนค่ะ แนะนำการเตรียมพร้อมรับมือจากพายุฝน เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากไฟฟ้านะคะ เช่น อาคารสูงควรติดตั้งสายล่อฟ้าเพื่อป้องกันฟ้าผ่า บ้านเรือนก็ควรจะติดตั้งระบบสายดินที่แผงเมนสวิตช์และอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองไม่ควรใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด รวมถึงควรตรวจสอบความมั่นคง เสาโทรทัศน์ วิทยุแล้วก็ป้ายต่างๆ เพื่อป้องกันการโค่นล้มลงมานะคะ จัดเตรียมอุปกรณ์ของจำเป็นไว้ใช้ยามฉุกเฉิน อย่าติดตั้งเสาอากาศวิทยุหรือเสาอากาศโทรทัศน์ใกล้สายไฟฟ้า และถ้าหากพบเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้องสามารถแจ้งได้นะคะ ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่ง หรือศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า หมายเลข 1129 PEA Contact Center ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้แม้ว่าฝนจะตกผลกระทบจากพายุตาลิมนะครับแต่ว่าปีนี้ครับฝนทิ้งช่วงนานจากปรากฏการณ์เอลนีโญก็ส่งผลกระทบต่อการกักเก็บน้ำทั้งน้ำเพื่อการใช้อุปโภคบริโภคนะครับรวมทั้งน้ำในภาคอุตสาหกรรมนะฮะ ในปีหน้าเนี่ยก็มีคำยืนยันจากทางกระทรวงอุตสาหกรรมและก็ภาคเอกชนว่าการเตรียมความพร้อมณตอนนี้สามารถที่จะรับมือแล้วก็บริหารจัดการน้ำในภาคอุตสาหกรรมโซนภาคตะวันออกได้อย่างแน่นอนนะครับคุณพิเศษศรีสวัสดิ์มีรายงานเรื่องนี้ครับ
ปี 2566 นี้ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญและจะเข้าสู่ภาวะนี้อย่างสมบูรณ์ในปี 2567 ถึง 2568 ส่งผลให้มีคลื่นความร้อนที่สูงขึ้น เกิดภาวะฝนทิ้งช่วง และมีปริมาณฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ย น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติและอ่างเก็บน้ำรวมทั้งเขื่อนที่มีปริมาณน้ำลดลง ซึ่งจะนำมาสู่ปัญหาภัยแล้งที่นอกจากส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำในภาคอุตสาหกรรมที่มีโรงงานอยู่ทั่วประเทศกว่า 70,000 โรงงาน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกที่เป็นแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมหนัก กระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้มีการวางแผนงานล่วงหน้ากำหนดแนวทางการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า เช่นการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตที่สะอาด การส่งเสริมอุตสาหกรรมสีเขียว การลดปริมาณการใช้น้ำในโรงงานอุตสาหกรรม สอดคล้องกับแนวอุตสาหกรรมวิถีใหม่ด้วยหลัก 1A 3R คือ Avoid หลีกเลี่ยงการใช้น้ำที่ไม่จำเป็น Reduce ลดการใช้เท่าที่จำเป็น Reuse นำกลับมาใช้ซ้ำ และ Recycle หมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ครับ
เราก็ให้โรงงานเนี่ยเป็น Big Brother ในการที่จะร่วมบริหารจัดการกับหน่วยงานภาครัฐของกระทรวงเองนะคะ แล้วก็ทางโรงงานเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับเครือข่ายที่เรามีทั้งโครงการที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม เราก็จะดูแลตัวลุ่มน้ำหลัก มีเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเครือข่ายอุตสาหกรรมรักสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาคีทั้ง3ภาคมีภาคประชาชน ภาคผู้ประกอบการ แล้วก็ภาครัฐเองเนี่ยร่วมกันดูแลบริหารจัดการในเชิงของทรัพยากรน้ำรวมถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ยังไงเราต้องบริหารจัดการให้ภาคอุตสาหกรรมไม่กระทบค่ะ ยังไงต้องเพียงพอค่ะ
ในส่วนของปีนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรม เราค่อนข้างจะมั่นใจเลยนะฮะว่าเพียงพอ ตอนแรกที่กังวลเกี่ยวกับสถานการณ์เอลนีโญเนี่ยเราก็มานั่งดูแล้วอาจจะเป็นเอลนีโญแบบที่ไม่รุนแรงมากนะครับแล้วตอนนี้หลายๆ นักวิเคราะห์เนี่ยท่านก็ออกมาตามสื่อต่างๆ เราก็เห็นว่าบอกว่าเป็นเอลนีโญที่ไม่รุนแรง ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราที่เราจึงสามารถรอดพ้นวิกฤตไปได้ในช่วงนี้นะครับ
ทางด้าน East Water หน่วยงานหลักเรื่องน้ำในภาคอุตสาหกรรมของภาคตะวันออกได้เปิดเผยความพร้อมสูบส่งน้ำรองรับการใช้น้ำและการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออกและการใช้น้ำในภาคอุตสาหกรรมโดยได้พัฒนาท่อส่งน้ำจากท่อที่มีความยาวเพียง 135 กิโลเมตรมาเป็นท่อส่งน้ำสายหลักรวม 526 กิโลเมตรในปี 2566 โดยสามารถสูบส่งน้ำได้มากกว่า 1 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและก็จะเชื่อมโยงอ่างเก็บน้ำสายหลักในพื้นที่ภาคตะวันออกได้เกือบทั้งหมดป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำในภาคอุตสาหกรรมได้อย่างยั่งยืน
การที่เราเชื่อมโยงท่อทั้งหมดนะ3จังหวัดมีความยาว 526 กิโลเมตรเนี่ยจะทำให้เกิด water grid ที่สมบูรณ์นะสามารถที่จะเชื่อมโยงแหล่งน้ำต้นทุนน้ำเฉลี่ยกันได้ 3 จังหวัดเลย ตั้งแต่ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงในเรื่องของระบบสำรองต่างๆเนี่ยให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับเพราะงั้นในกรณีที่เกิดภัยแล้ง ในสถานที่หนึ่งอย่างเช่นชลบุรีเกิดภัยแล้งนะฮะเราก็สามารถส่งน้ำจากทางระยองหรือทางจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเข้ามาช่วยพื้นที่ชลบุรีได้อย่าง รวดเร็วและทันการ
โดยสถานการณ์น้ำในทุกเขื่อนของกฟผ.ณ วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 มีปริมาณน้ำรวมทั้งหมด 32,236 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่า 52% ของความจุเขื่อน มีปริมาณน้ำใช้ได้เพียง 9,192 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่า 24% ของความจุเขื่อน และมีปริมาณน้ำน้อยกว่าปีที่แล้ว 2,235 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะส่งผลต่อปริมาณน้ำต้นทุนในปี 2567 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พิเศษศรีสวัสดิ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ฝากทิ้งท้ายจากทางตลาดหลักทรัพย์นะคะ เรื่องการแจ้งเตือนเพจลงทุนนะคะ เพจปลอมหลอกลวงให้เราร่วมลงทุนค่ะ มีวิธีสังเกตง่ายๆนะคะคุณผู้ชมว่าเพจนั้นปลอมหรือเปล่า ให้ดูที่ยอดไลค์ก่อนเลย ถ้าเกิดว่ายอดไลค์เนี่ยน้อยผิดปกติหลักสิบแบบนี้สงสัยไว้ก่อนนะคะ
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเป็นเพจจริงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะต้องมีคนที่ติดตามหรือว่ากดไลค์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ รวมถึงเข้าไปดูข้อมูลที่ about ค่ะ เพจของจริงจะมีรายละเอียดธุรกิจแล้วก็ข้อมูลติดต่อชัดเจน อีกหนึ่งวิธีสังเกตนะคะ ดู URL ค่ะ เครื่องหมายลูกศรตามภาพนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเพจปลอมเนี่ยตัวสะกดอาจจะไม่ถูกต้องหรือว่าชื่อแปลกๆนะคะ และดูที่เครื่องหมายรับรองตัวตนก็ได้ค่ะ Verify Base นะคะ ที่เขาจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกเป็นสีฟ้าๆนะคะ เพจจริงส่วนใหญ่จะมี ถ้าองค์กรไหนไม่มีเนี่ยอาจจะดูองค์ประกอบอื่นร่วมด้วย และถ้าไม่มั่นใจยังไงอยากเติมความรู้ข้อมูลการลงทุนเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ setinvestnow.com ค่ะ
เอาละครับวันนี้หมดเวลาของนาทีลงทุนเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ